นะครับ คือนักข่าวก็ถามความคืบหน้าเลยหลังมีกระแสข่าวปิดดีลแล้วรัฐบาลสามร้อยเสียง ท่านนายกบอกยัง ดีลยังไม่ได้เปิดเลยจะปิดดีลได้ยังไง นักข่าวถามสถานการณ์เหมือนเดิมใช่ไหม ท่านนายกบอกรอให้กรรมการการเลือกตั้งรับรองผลอย่างชัดเจนก่อน ก็ถามย้ำอีกถ้าชัดเจนจากกกตแล้วจะประกาศว่ามีพรรคไหนร่วมรัฐบาลด้วยใช่ไหม ท่านนายกก็ย้ำขั้นตอนว่า
ก็เป็นไปตามกลไกลำดับขั้นตอนไม่ทราบว่าพรรคการเมืองอื่นจะคิดยังไงแต่ภูมิใจไทยต้องการทำอะไรที่มีความชัดเจน
การจะคุยต่อรองอะไรกันเนี่ย
การพูด
มันจะต้องรอให้สถานการณ์อยู่ตัวแล้วนิ่งซะก่อน
ค่ะ
พวกคุณอย่าลืมสิ พวกผมทำงานการเมืองมา ยี่สิบสามสิบ ปีผ่านการเลือกตั้งมาตั้งแต่มีรัฐธรรมนูญหกสิบ นี่เป็นเลือกตั้งครั้งที่สามของภูมิใจไทย เรารู้ว่ากว่ากกตจะรับรองผลไม่เคยเร็วกว่าหนึ่งเดือนกฎหมายให้มากกว่าสองถึงสองเดือนเพราะฉะนั้น
เราจะไปชิงออกตัวหรือว่าทำอะไรก่อนที่จะมีการรับรองสสอย่างเป็นทางการ
อืม
ถามว่าถ้าทำไปแล้วก็พูดได้ไม่เต็มปากขอให้มีความชัดเจนก่อนจะได้พูดอะไรที่มันเร็วเลยโป้งเดียวจอดเลย
ป้องเดียวจอดเลยเหรอ
ค่ะ
นักข่าวถามถึงกระแสข่าวว่ามีข้อเสนอจากท่านให้โหวตนายกก่อนไม่ค่อยแบ่งกระทรวง คุณอนุทินก็ตอบอ้อมๆว่าก็ตอนนี้ยังไม่รู้ผลเป็นทางการ พรรคการเมืองหรือใครที่พูดคุยไว้ได้ติดต่อกันมาก็ตกลงกันไว้เนี่ยว่าโหวตนายกก่อนโหวตประธานสภาก่อน ส่วนบางพรรคอันนี้นักข่าวถาม รอให้ภูมิใจไทยติดต่อเข้ารัฐบาลแต่ไม่ได้รับการติดต่อแล้วออกอาการนี้นักข่าวถาม
ฟาดงวงฟาดงาผ่านวาจา
อนุทินบอกว่ายังไง
คือก็ทำให้เราอ่านความในใจของคนที่เราจะไปประสานในเรื่องต่างๆด้วยตอนนี้ขอปล่อยให้นิ่งๆไปก่อนดีกว่า
อืม
ระฆังยังไม่นับหนึ่งเลยตอนนี้พรุ่งนี้ก็อีกทั้งพรุ่งนี้ก็ทราบว่ายังมีการนับคะแนนใหม่มีการเลือกตั้งใหม่บางเขตอยู่
ก็หมายถึงวันนี้ไงที่กำลังลงคะแนนใหม่กับนับคะแนนใหม่กันอยู่เนี่ย
ค่ะ ถ้าจะไป
คือนายกรัฐมนตรีบอกว่าไอ้ที่เขาฟาดงวงฟาดงานเนี่ย ก็ทำให้เราอ่านความในใจของคนที่เราจะไปประสานเรื่องต่างๆด้วยได้นะ
อืม
นี่ทำได้อ่านความในใจ คุณธรรมนัสใช่ไหม
ค่ะ
ดีลยังไม่เปิดเลยแล้วมาปิดดีลอะไรแล้วก็ ตอนนี้ต้องอย่างที่ผมเรียนน่ะรอกกตผมไม่ทราบว่า พรรคอื่นเขาคิดยังไงหรือว่าคนอื่นเขาทำยังไงแต่ว่า พวกผม พรรคภูมิใจไทยเนี่ย เราต้องการทำอะไรที่มันชัดเจนเวลาจะไปพูดไปคุยอะไรกับใครเนี่ย เราก็ต้องการให้สถานการณ์ทุกอย่าง มัน อยู่ตัวมันนิ่งก่อนเนาะผู้สื่อข่าวก็อย่าลืมนะ พวกผมทำการเมืองมายี่สิบสามสิบปี <coughs> แล้วก็ผ่านการเลือกตั้งมาตั้งแต่เรามีรัฐธรรมนูญปีหกสิบเนี่ยครั้งนี้เป็นการเลือกตั้งครั้งที่สามแล้วเราก็รู้ว่ากว่ากกต.จะสามารถรับรองไม่เคยเร็วกว่า หนึ่งเดือนกฎหมายเนี่ยให้ถึงสองเดือนด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเราจะเราจะไป ชิงออกตัวหรือไปทำอะไรก่อนถามว่าทำแล้วมันมันก็พูดไม่เต็มปากเนาะรอให้มันทุกอย่างชัดเจนไปก่อนคราวนี้เร็วเลยโป้งโป้งเดียวจอดเลยใช่ไหมมันไม่ใช่เรื่องของพรรคการเมืองนี่ครับมันเป็นเรื่องของกกต.ที่จะต้องไปทำให้ <coughs> ผู้ที่สงสัยเห็นสำหรับผมผมก็เชื่อว่ากกต.ก็ทำด้วยเจตนาบริสุทธิ์แล้วก็ผมก็ยังเชื่อเชื่อว่าผมไม่ไม่สามารถมีใครที่จะไปไปดูไปดูได้ว่าใครกายังไงหรอก
บางพรรคการเมืองที่เขาคาดหวังว่าจะร่วมรัฐบาลเนี่ยก็เหมือนกับว่าไม่ได้รับการติดต่อก็ออกมาฟาดงวงฟาดงา
ก็ ก็มันก็ทำให้เราสามารถอ่านความในใจของของคนที่เรา จะต้องไป ประสานอะไรต่างๆได้ด้วยซึ่งผมถึงเรียนว่าตอนนี้ปล่อยให้มันนิ่งๆก่อนดีกว่าระฆังยังไม่นับหนึ่งเลยตอนนี้
พรรคประชาธิปัตย์ก็ถือว่าอยู่ในคิวด้วยไหมคะ
เราก็ไม่ได้ปิดกั้นอะไรเลยครับจนกว่าเราจะรับทราบ ผลอย่างเป็นทางการมันยังอยู่ในห่วงเวลาตามกฎหมายอยู่นะครับพอกกต.รับรองแล้วมีความนิ่งแล้ว ตรงนั้นไม่นานละครับพี่น้องประชาชนไม่ต้องกังวลอะไรทั้งสิ้นเลยยิ่งผลการเลือกตั้งออกมาก็เห็นอย่างชัดเจนว่าผู้ที่เป็นแกนนำรัฐบาลเนี่ยสามารถครองเสียงได้ระดับหนึ่งความมั่นใจก็มีพอเรา เห็นความ ไว้ใจของพี่น้องประชาชนต่อพวกเราขนาดนี้แล้วเราก็ยังเป็นรัฐบาลอยู่เราก็กล้าที่จะจัดตัดสินใจมากขึ้นแต่ต้องเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์กับประชาชนกับบ้านเมืองเท่านั้นนะเรื่องที่เป็นเรื่องของของส่วนตัวพวกพ้องอันนี้ก็ก็ยังอยู่ลำดับท้ายๆเช่นเดิม
มองปฏิกิริยาพรรคกล้าทำยังไงคะตอนนี้
ไม่ไม่ไม่มีอะไรก็ วันนั้นก็คุยกับท่านหัวหน้าพรรคกล้าธรรมที่ ที่ที่สงขลา
นี่ฮะท่านผู้ชม คือพูดกันตรงๆ ถ้าใครเป็นกล้าทำคิดมาก
ค่ะ
เอ่อทำไมเพื่อไทยทำไมถึงไปอ่ะ
อืม
ที่ไปคุยกับท่านนายกอ่ะ อาจจะใครเป็นคนประสานไปก็แล้วแต่พูดไม่ตรงกันอยู่แต่ก็มีการประสานแน่ๆพรรคเล็กๆก็ไปกันหมดเลย
ค่ะ
กล้าทำถามว่าแสดงออกไหมก็แสดงออก เลขาธิการไผ่เล็กโทรศัพท์หาคุณชัยชนก พร้อมสนับสนุนคุณอนุทินเป็นนายกโดยไม่มีเงื่อนไขเลยนะ
ค่ะ
ทำไมยังไม่ตามไปคุย ใช่ไหม อ๋อเพราะฉะนั้น เป็นเหตุให้คิดได้ ขณะที่แหล่งข่าวบอกนะครับไอ้ที่บอกว่าปิดดีลเนี่ย พูดกันถึงขนาดนี้อันนี้แหล่งข่าวนะแหล่งข่าวคือการปล่อยข่าวนั่นแหละ ระบุนะครับว่าเป็นอันชัดเจนว่าขณะนี้ พรรครัฐบาลจะมีภูมิใจไทยหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เพื่อไทยเจ็ดสิบสี่ แล้วก็เป็นพรรคอื่นๆรวมแล้วเนี่ยสามร้อย ทั้งนี้ทั้งนั้น แหล่งข่าวระบุว่าด้วยจำนวนเสียงขนาดนี้แกนนำพรรคภูมิใจไทยถือว่าเพียงพอแล้วในการเป็นรัฐบาลได้อย่างมีเสถียรภาพ โดยจะต้องรอดูพรรคเล็กที่เหลือให้ครบถ้วนกระบวนความนี่แหละ ทั้งนี้ทั้งนั้น สังเกตได้อย่างที่บอกไปว่าพรรคภูมิใจไทย ไม่มีการเทียบเชิญไปที่กล้าทำกับประชาธิปัตย์ร่วมรัฐบาล จึงมีความเป็นไปได้สูงอย่างที่ว่านี้ก็คือจบดีลที่สามร้อย แล้วก็ตกลงกันเป็นที่ชัดเจนว่า พรรคภูมิใจไทย ยกเว้นเฉพาะพรรคเพื่อไทยนั่นแหละที่จะได้ตำแหน่ง ในฐานะพรรคอันดับสองของรัฐบาล ก็จะมีกระทรวงเกษตร ว่าการ ว่าการอว ว่าการศึกษาธิการ ว่าการแรงงาน ว่าการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ อันนี้ตามที่แหล่งข่าวบอก เพื่อไทยจะได้ห้ากระทรวงนะครับทุกผู้ชม
ค่ะ
ที่เหลือ ยังไม่รู้ว่าพรรคเล็กจะไปรวมตัวกันเอารัฐมนตรีได้ไหม เพราะปกติสูตรภูมิใจไทยคือสิบสสต่อหนึ่ง มีความเป็นไปได้ว่ารัฐมนตรีที่เหลือทั้งหมด จะเป็นของภูมิใจไทยหมดเลย
อืม
เป็นของภูมิใจไทยหมดเลยนะครับทุกผู้ชม
ค่ะ
โดยก็มีการวางตัวแล้วจะเรียกว่าหมดเลยก็ไม่เชิง โควต้านายกเนี่ยห้าคน เป็นคนนอก ประกอบด้วยอย่างที่รู้ เสียศักดิ์พวงเกตแก้ว รองนายกควบรัฐมนตรีต่างประเทศ เอกนิตินิติตันประภาส รองนายกควบรัฐมนตรีคลัง สุภจีสุธรรมพันธ์
รองนายกควบรัฐมนตรีว่าการพาณิชย์ค่ะ
บวรศักดิ์อุวรรณโณ
รองนายกรัฐมนตรีค่ะ
ฝ่ายกฎหมายและสุดท้าย
คุณปรีดีดาวฉายที่จะมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานค่ะ
ซึ่งคุณปรีดีเนี่ยคือผู้บริหารของกัลฟ์นะครับท่านผู้ชม อันนี้ตามโผที่ออกมา ที่เหลือนอกจากนั้น แหล่งข่าวบอกนะครับว่าของภูมิใจไทยทั้งสิ้น
ค่ะ
ซึ่ง มันจะมีประเด็นว่าบรรดากลุ่มการเมืองต่างๆซึ่งเข้ามาทำงานกับพรรคภูมิใจไทย ได้ทุ่มเทในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาและมีผลงานเชิงประจักษ์ ถือว่าเป็นคนในเต็มตัวแล้ว เนื่องจากสู้เลือกตั้งด้วยกัน คุณวราวุฒิศิลปอาชา สุชาติชมกลิ่น สันติพร้อมพัฒน์
เอกนัฏ
เอกนัฏพร้อมพันธ์
พร้อมพันธ์
อย่างนี้เป็นต้น อ้าว นี่คือความเคลื่อนไหวรัฐบาล ทำไปทำมาเนี่ยจะมีรัฐมนตรีแค่สองพรรคอะ ที่เหลือร่วมรัฐบาลอาจจะ ไม่มีตำแหน่งรัฐมนตรีหรืออาจจะมีก็ต้องไปรวมเสียง
ค่ะ
อันนี้น่าสนใจ ขณะที่พรรคการเมืองฝ่ายค้านณขณะนี้ นักข่าวเราที่ติดตามพรรคภูมิใจไทยอย่างใกล้ชิดรายงานว่าขณะนี้ เป็นระยะทำใจคืออะไร
ค่ะ
ระยะทำใจ เปิดชื่อสี่พรรคเสี่ยงสูงนั่งฝ่ายค้าน นั่นก็คือ พรรคประชาชน พรรคกล้าธรรม พรรคประชาธิปัตย์ พรรครวมไทยสร้างชาติ ท่านผู้ชม สี่พรรคนี้ เป็นพรรคการเมืองฝ่ายค้าน เท่ากับว่ารัฐบาลสามร้อย ฝ่ายค้านเนี่ยสองร้อย